Om Shanti วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกหารายได้ตามระยะเวลาของการอยู่ในการจดจำของพ่อ โดยการมีการจดจำนี้ที่ลูกนั้นจะเข้าไปใกล้กับพ่ออย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ คำถามของเมอรีในวันนี้เกี่ยวกับประเด็นใด ลูกๆผู้ที่ไม่สามารถอยู่ในการจดจำได้รู้สึกละอายใจ คำตอบพวกเขารู้สึกว่าละอายใจเกินไปที่จะเก็บชาร์จการจดจำ พวกเขานั้นประหลาดใจว่าบาบานั้นจะพูดอะไรถ้าพวกเขาจะเขียนความจริง อย่างไรก็ตามถ้าลูกนั้นเขียนชาร์ตของลูกอย่างซื่อสัตย์ได้อย่างต่อเนื่อง มีประโยชน์ในนี้สำหรับลูกๆ มีประโยชน์มากมายในการเขียนชาร์ต บาบาพูดว่าลูกๆ อย่าได้รู้สึกละอายใจในการที่จะทำเช่นนี้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะสะสมรายได้เป็นล้านล้านกำลังสองเท่าสำหรับ ยี่สิบเอ็ด ชาติ ให้ใช้ทุกสิ่งที่ลูกมีโดยตรงในหนทางที่มีค่าเพื่องานรับใช้พระเจ้า จงมาเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์และก็ทำงานรับใช้ในนามของชิปปบะ จุดที่สองเช็คว่าสติปัญญาของลูกไปที่ไหนในขณะที่ลูกกำลังนั่งอยู่ในการจดจำ จงเก็บชาร์ตการจดจำของลูกที่แท้จริง เพื่อที่จะมาเป็นนารายณ์จากมนุษย์ธรรมดาให้อยู่ในการจดจำของพ่อและก็มรดก พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆ ขอให้ลูกนั้นเป็นดวงญาณพิเศษ ผู้ที่ได้เคลื่อนห่างออกมาจากโลกของการลืม และเป็นผู้เล่นบทบาทพระเอก เป็นตัวของการจดจำ ยุคบรรจบพบกันเป็นยุคของสำนึกรู้ในขณะที่ยุคเหล็กเป็นยุคแห่งการลืม ลูกๆทั้งหลายเดี๋ยวนี้นั้น ได้ออกมาห่างจากโลกของการลืม ผู้ที่มาเป็นตัวของการจดจำก็คือดวงญาณพิเศษ ผู้ที่เล่นบทบาทพิเศษ ในเวลานี้ลูกนั้นเป็นพระเอกสองชั้น อันดับแรกลูกได้มาเป็นผู้ที่มีค่าเยี่ยงเพชร และอันที่สองลูกนั้นมีบทบาทพระเอก ดังนั้น เล่นบทบาท นี้ ตลอดเวลา ร้องเพลงนี้ อยู่ในหัวใจของลูกตลอดเวลา ว้าว ว้าว โชคที่สูงส่งของฉัน ดังเช่นที่ลูกนั้น จดจำ อาชีพทางกายของลูกได้ ในหนทางเดียวกันให้จดจำอาชีพอันไม่เสื่อมสลายของลูก ฉันเป็นดวงญาณที่สูงส่ง ต่อมาลูกนั้นก็จะถูกเรียกว่าเป็นดวงญาณพิเศษเท่านั้น คติพจน์ในวันนี้ ก้าวก้าวแรกด้วยความกล้าหาญแล้วลูกก็จะได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่จากพ่อ อัจฉะโอมชานติ